หอมมากเลยจ้า ว้าว
ป้าเขาไหม ยายคากินซุมื้อใกล้สิหมดแปลงแล้ว
ใส่รสดีไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อความนัวค่ะ มันก็เผ็ดหน่อยค่ะ เปื่อย เกลือ พริกป่น ข้าวคั่ว ผงนัว น้ำปลา มะนาว หอมมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ หอมมากเลยจ้า ว้าว ว้าว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับลูกยายคา Family นะจ้า มื้อนี้เฮาจะพามากินลาบหมูนะจ้า ลาบหมูสามชั้นนะจ้า
อืม
ลาบหมูสามชั้น
กับทอดไข่
กับไข่เจียว
ทอดไข่
มากินนำกันเด้อจ้า มาเลย
อืม
กับผักเอเล่เหมือนเดิม
ผักเอหลี
ปลาเข้าไหม
ลายบอก
หลาย ค่ะของเอียกับบักหลายเลย
<laughs> ยังวะ <laughs> กินรส
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
อืม อืม
ผักหอมป้อม ยายคากินซุมื้อใกล้สิหมดแปลงแล้ว
เอาของปลอมไม่ได้ค่ากินคู่มือ เอาของปลอมยากค่ะ
เก็บมันกินซุมื้อ
อืม
เป็นบักผิดจังหวะ
ฮะ
เป็นบักผิดจังหวะ
อืม เงียบปะ
ไข่เจียวบ่เป็นแผ่น
<laughs> อืม ออกดัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยายคา Family นะมันจ้ะ นี่ ลาบหมู เมื่อคืนเรากินหมูกระทะ
อืม
เมื่อคืนเรากินหมูกระทะมันเลยบ่หมด เดี๋ยวก่อนเรามาลาบต่อ เอาหมูสามชั้นสไลด์มาซอยๆ
อืม
สิ่งแปลกปลอม
อืม อืมแซ่บ ถ้าเป็นหิวเขา
ลงเขา สวยแล้ว
9 โมง ข้าวเหลืองข้าวหัวอยู่เนาะอืม
คือหลายเด้อ
อืม
ต้มวีวี
อืม
ไปมากกับห่อนมาคักอีกเหรอ มันมากกับห่อนแห้ง
ลมพัดวีวี
พุ่นนะได้มาพริกไหม
<laughs> ใส่ไปหน่อย
พุ่นนะโอ้ยตก
มันหลายเนาะ ใส่ไปซื่อๆนี่ล่ะ
พริกสดๆจากต้น หนังไม่โยก นั่งลงดีๆ นั่งลงให้เรียบร้อยครับ
อืม
ไข่ทอดก็ไม่จะกินดุน
อืม
แซ่บดิ ผมว่าไข่ตุ๋น มันเป็นไข่ทอด มือไข่ต้ม ไข่พะโล้ ไข่ลูกเขยครบอาทิตย์นึงพอดี ห่วย ดาโบ นั่งลงดีๆเร็ว มาโล
อืมแบบ
ไมโลนั่งลงให้เรียบร้อย นั่งลงให้เรียบร้อย
ลาบหมูก็แซ่บเนาะ ลาบแบบ
แม่น
ลาบง่ายๆ เครื่องในบ่มี
เน้นทำง่ายๆ แต่อร่อย แกเป็นจะเบื่อ โอ้ยโอ้ย ไม่ดู ยุกยักยุกยักเลย ตาตีบอก พยายาม
บักพริกมา
ยัง อืม
คืออะไรบักพริกลายจ้ะ
อ่ะ จัก
อืมเหมือนจะสัตว์
ยัง
ลมพัดวีวี
เว้ย ยังมา ยังฮะ ตื่นมัน
ไม่รู้พาตื่น
อืม
อืม ไม่ได้เอามีดไปนำ
อืม
อืมเอา เนี่ย
อืม <laughs> ถ้าเห็น อืมน้องวันหัวเสียว
อืม
อืม
เนาะ
แซ่บ แซ่บแต่ว่าสิอิ่มน่ะ
กินหลายก็อิ่ม
กินอย่างเดียว
อืม
กินอย่างเดียว
นั่งก่อนอ่ะ
อ่ะอิ่มน่ะ
อิ่มก็
พอแล้ว อันนี้ไม่ได้กินเลย
อืม
ใบมะยม ใบมะยมกับ ลาบหมู ถ้ากินเล่นซื่อๆมันก็แซ่บ
อืม มัน
อืม อืม
อืม
เสียงนก
หมด
เสียงนกกระจอก
หมดแล้ว
ไป สำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เฮานำด้วยจ้า บ๊ายบาย
ไป
ไปเมโล เมโลเรียบร้อยแล้วไป
อิ่มแล้ว
ไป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 ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายกล่อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย